สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะหูฟังที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมีแบรนด์นะคะแล้วก็กันน้ำด้วยที่สำคัญราคาอยู่ในงบ หนึ่งพัน บาทต้องนี่เลยค่ะ Philips True Wireless Headphone
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยนะครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะเรามีผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมเลยนะคะทาง Tsunami นั่นเองนะคะส่งสินค้านะคะมาให้ทางแก้วรีวิวเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้นะคะไม่ใช่คีย์บอร์ดแต่อย่างใดนะคะครั้งนี้คือแปลกแหวกแนวไปเลยก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะฝากไปกดติดตามนะคะทาง YouTube Channel นะคะของ Tsunami นะคะใครที่กดติดตามหรือว่าไปกดดูร้านนี้แล้วก็ไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
Yeah, yo, it all started on the block, hip hop, trendsetters, the school of hard knocks and that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling.
นี่เลยค่ะทุกคนเป็นหูฟังนะคะของทาง Philips นะคะ หนึ่งพัน ซีรีส์นะคะเป็น True Wireless Headphone ตัวนี้เลยนะคะที่แก้วบอกเนาะว่ามันแตกต่างไปจากเดิมเลยรอบนี้แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าด้านในนะคะหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็เสียงเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมๆกัน มาค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะคะทุกคนว่าด้านในนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากล่องของเขาเนาะมาเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลย ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ชะเดม อู้ทำมาดีนะเนี่ยโอเคอันนี้ก็จะเป็น นี่คือหูฟัง โอ้ดีนะเนี่ยอันนี้คือหูฟังนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราค่อยแกะอีกทีนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อพวกสายชาร์จใช่ไหม แก้วจะงัดมันออกไปไงนี่ อ่าจะมีตัวของสายชาร์จนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของจุกหูฟังนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็ภายในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือ นี่แบบนี้ นี่ มีคู่มือการใช้งานนะคะ ก็อ๋อก็จะเป็นแบบว่ารูปภาพเนาะ บอกวิธีการใช้งานนะคะต่างๆเนาะ นี่ ตัวนี้นะคะสายชาร์จเป็นแบบตัวของ Type C นะทุกคนอ่าความยาวก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากนะทุกคนนี่แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวจุกนะคะ จะมีทั้งหมดสามขนาดเนาะ ก็จะมีขนาดกลางเล็กแล้วก็ใหญ่เนาะ ก็จะอยู่ในตัวของหูฟังเนี่ยหนึ่งขนาดนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเล็กนะ คู่เล็กแล้วก็ใหญ่ แล้วก็สัมผัสคือนุ่มมากทุกคน ดูดูจากนิ้วที่แก้วคือบี้นี่คือบี้ <laughs> จากการที่จับนะคะ คือเบาๆก็คือแบบ นิ่มนิ่มมากๆเลยอะเวลาใส่น่าจะสบายนะ ความรู้สึกแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะคะ ก็บอกเลยว่าขนาดนะคะ ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ด้านภายนอกแบบนี้นะคะ เป็นแบบดำด้านเนาะอ่ะเดี๋ยวแก้วลองเปิดข้างใน นี่ทุกคน อ่า เห็นไหมคะ คือเอาจริงๆก็คือดูดูเรียบดูหรูแล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะด้วยนะ มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัวหูฟังกันบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวแก้วเอาออกมาตัวหนึ่งก่อน โอเค ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวก้านของเขาเนาะ ก้านตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ อ่าแบบสั้นๆเนาะเล็กๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่าความที่แบบก้านออกมายาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นซิลิโคนอย่างที่บอกเนาะแล้วก็จะมีปุ่มกดนะคะ ตรงคำว่า Philips ตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคน จะมีปุ่มกดแค่ปุ่มเดียวนะคะเดี๋ยวแกลองแกะให้ดู แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่จะไว้ชาร์จเนาะมันจะบอกเลยสัญลักษณ์คือ L กับ R นะคะเขาจะบอกมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวแก้วแกะอีกตัวนึงด้วย นี่เหมือนกัน นี่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว R โอเคก็เหมือนกันนะคะเป็น กดที่เดียวนะคะมีปุ่มเดียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวแก้วนะคะจะลองเชื่อมต่อนะคะกับบลูทูธของโทรศัพท์ของเรานะคะก็อันดับแรกก็เปิดบลูทูธของเราในเครื่องปกตินะคะแล้วก็ เปิดเจ้าตัว หูฟังนะคะ ต้องเอาหูฟังนะคะตัวตัวตัวนี้นะคะออกมาทั้งสองตัวนะทุกคน เพื่อที่จะค้นหาบลูทูธให้เจอนะคะถ้าเอาออกแค่ตัวใดตัวหนึ่งจะไม่เจอนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราค้นหา นี่ มันจะขึ้นเลย ว่าเป็น Philips นะคะนี่เห็นไหม tat หนึ่งสองศูนย์เจ็ด นะคะนี่คือชื่อของเขาอ่ะเดี๋ยวเราเชื่อมต่อกัน จับคู่โอเค อ่าตอนนี้อ๋อเขาจะมีบอกด้วยนะทุกคนว่า แบตนะคะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการใช้งานของตัวนี้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองการใช้งานกัน เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันลูกเล่นนะคะของการใช้เกี่ยวกับพวกมัลติมีเดียเนาะหรือว่า ฟังเพลงอย่างนี้นะคะเป็นต้นเนาะก็การกดนะคะถ้าเรากดนะคะหนึ่งครั้งนะตอนนี้อ่ะตอนนี้เพลงของแก้วเล่นอยู่นะเดี๋ยวแก้วจะลองกดหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการหยุดนะคะ อ่ะเนี่ยหนึ่งครั้งนะคะเป็นการหยุดแต่ถ้าเราต้องการเล่นต่อให้เรากดอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะมันจะเล่นแล้วเห็นไหมทุกคน อ่าโอเคต่อไปนะคะถ้าเรานะคะต้องการจะ เปิดไปวิดีโอต่อไปหรือว่าเพลงถัดไปนะคะให้กดสองครั้งค่ะ อ่ะอันนี้คือจะไปเพลงถัดไปแล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากจะกลับไปฟังเพลงเดิมหรือว่าดูอันเดิมนะคะให้กดที่สามครั้งนะคะ อ่ะมันก็จะกลับมาอันแรกที่ที่แก้วดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้จะไม่สามารถเพิ่มหรือว่าลดเสียงได้จากตัวของหูฟังนะคะตัวนี้เนี่ยยังจะต้องเพิ่มลดเสียงจากตัวของมือถือเท่านั้นนะคะต่อไปนะคะจะเป็นฟังก์ชันของการใช้โทรนะคะโทรเข้าโทรออกแบบนี้นะคะเป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะเนาะบางแบบบางคนแบบไม่ค่อยถือมือถืออย่างนี้นะคะก็คล้ายๆกันเลยนะคะก็คือถ้าเป็นฟังก์ชันของการโทรอ่ะเดี๋ยวแกเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นฟังก์ชันของการโทรนะคะเหมือนกันก็คือเวลามีคนโทรเข้าหรือว่าต้องการวางสายคือกดแค่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะ ตัดสายทิ้งอย่างเช่นเราไม่สะดวกที่จะรับสายนี้นะคะก็ให้กดค้างนะคะประมาณสองวินาทีนะคะจะตัดสายของสายนั้นเองอ่า เรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ driver นะคะจะมีขนาดหกมิลนะคะแล้วก็มีขนาดเล็กนะพกพาง่ายนะอะถ้าทุกคนสังเกตคือแก้วเป็นมือผู้หญิงเนาะอ่าเวลาเนี่ยมันก็ดูแบบเห็นปะ คือถ้ามือผู้ชายนี่คือไม่ต้องกลัวเลยก็คืออาจจะกำได้มิดมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบว่า comfort fit เนาะก็คือเป็น feel เหมือนประมาณว่า ถ้าเราใส่จุกของหูฟังอะค่ะให้มันเข้ากับขนาดของหูเราเนาะเวลาที่เราใช้งานนานๆเนี่ยจะไม่รู้สึกปวดหูนะคะมันจะแบบว่า อ่ามันมันจะไอตัวเนี้ยที่แกบอกนะคะมันจะรู้สึกว่า มันจะใส่สบายใส่นานๆจะไม่ปวดหูนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะได้มาตรฐานของ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะคะก็คือจะเป็นการแบบกันเหงื่อกันละอองน้ำได้นะคะแบบใครที่เป็นสายแบบว่า อชอบใส่หูฟังแล้วไปออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าแบบใส่ในที่ที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่สาธารณะอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันก็ต้องมีเหงื่อมีใครอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้นี่คือดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะแบตเตอรี่ของเขาเนาะต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้ค่ะใช้งานได้ทั้งหมดถ้าถ้าเป็นตัวหูฟังตัวนี้นะทุกคน ถ้าเป็นตัวหูฟังนะคะแบตเตอรี่ของเขาจะใช้งานได้นานถึงหกชั่วโมงนะคะส่วนตัวเคสก็คือตัวที่เราใส่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะจะใช้งานได้สิบสองชั่วโมงนะคะรวมกันแล้วถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่นะคะเต็มทั้งตัวเคสและหูฟังนะคะจะใช้งานได้ทั้งหมดประมาณสิบแปดชั่วโมงนะคะนี่รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะรองรับในส่วนของบลูทูธนะคะ ห้าจุดสอง นะคะสำหรับเจ้าตัว Philips ตัวนี้จากที่แก้วลองใช้มานะทุกคนก็คือถ้าเรียกว่า การใช้งานที่สะดวกแล้วกันเนาะคืออย่างสมมติว่าแก้วใช้งานนะคะใส่หูฟังตัวเนี้ยเชื่อมกับตัวโทรศัพท์นะคะจากที่ลองใช้มันจะห่างจากตัวโทรศัพท์อะอย่างสมมติว่าเราใส่แล้วเราเดินไปในครัวอะไรเงี้ยค่ะ ห่างจากโทรศัพท์เนี่ยได้ประมาณไม่เกินสิบเมตรทุกคนอ่าก็แบบว่าอย่างสมมติว่าเราใส่ไปตัวนึงแล้วเราก็วางโทรศัพท์ไว้แล้วเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยถือว่าระยะกำลังดีนะคือแบบว่าไม่ต้องถือโทรศัพท์ติดไปด้วยนะคะกำลังดีมากเลยหรือว่าเราแบบว่าเป็น feel แบบว่าแยกหูฟังใส่กับเพื่อนคนละข้างอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของ โทนเสียงกันบ้างนะคะโทนเสียงของรุ่นนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่า feel เหมือนแบบโทนแบบเสียง balance อ่าแบบเหมือนคลาสสิกปกตินะคะหรือว่ามันจะเน้นไปเหมือนแบบการโทรนะทุกคนพอเป็นการโทรอะไรเงี้ยค่ะก็คือเสียงจะค่อนข้างชัดหรือว่าฟังเพลงแนวสบายๆอะไรเงี้ยค่ะเสียงมันจะค่อนข้างแบบว่าเออ balance ได้ดีนะคะถือว่า ใช้ได้ในราคาแบบที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทถือว่าโอเคเลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยใครนะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะสั่งซื้อนะคะแก้วมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำเนาะให้คลิกนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นลิงก์ของ Lazada นะคะมันจะมีโปรโมชั่นพิเศษวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะมี Voucher ลดพิเศษเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของการสั่งซื้อนะคะหรือว่าลิงก์ของทาง Tsunami Channel นะคะแก้วจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปทั้งหมดเลยนะคะยังไงก็ใครไปสอยมาบ้างนะคะหรือว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกแก้วกันบ้างละกันนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าราคาหลักร้อยนะคะไม่เกิน หนึ่งพัน คือได้คุณภาพขนาดนี้ก็ลองเอาไปตัดสินใจเลือกซื้อดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหูฟัง Philips นะคะ หนึ่งพัน ซีรีส์ตัวนี้นะคะก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะบอกเลยว่ารอวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะจะมี ส่วนลดพิเศษเนาะลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในทางของ Lazada นะคะซึ่งจะเป็นร้าน Tsunami นะคะใน Lazada เนาะก็ลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่า YouTube นะคะของ Tsunami Channel นะคะก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเนาะใครที่อยากติดตามหรือว่าเพิ่มเติมดูเกี่ยวกับคูปอง voucher ส่วนลดนะคะแก้วจะทิ้งลิงก์นะคะในการสั่งซื้อของพวกนี้นะคะไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะผมก็ยังไงก็ลองคลิกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดูนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับแก้วด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจดีๆนะคะให้กับแก้วนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้แก้วขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Yo, it all started on the block, hip hop. Trendsetters, the school of hard knocks in that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D Generation X.
I will remember it. I never forget it. We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away.